ฮอดบ้านแล้วจ้า ดอกนี่แม่ ปื๊ดคือดอกใหญ่แท้ เข้าป่าผู้เดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่เราไปอันตกปลากับหมู่เราอุ้ยดอกงามคัก อุ้ยหนอน ห่วยหนอน โอเคเอาแต่ดอกเอาไปตากแห้ง ว้าย ได้แต่ขาบ่เห็ดนี่ เอาไปตากแดดพี่น้องเอ้ย อุ้ยอันนี้บ่หนอน สวยแต่รูปจูบไม่หอม เห็ดไข่มุกพี่น้อง ทั้งบ้านข่อยหลายหลายแต่ข่อยบ่กิน ดอกนี้ก็งามงาม โอ้ งามคักดอกนี้บ่มีหนอน สวย ดอกนี้งามงามพี่น้อง โอ้ยหนอน ฟาดพี่น้อง เห็ดไข่มุกดอกเนี่ยสองดอกพุ่นนะ สมัยใหญ่แท้อุ้ย แต่ข่อยบกเก็บพุ่นได้พี่น้องเนี่ย สองดอก กำลังขึ้น พี่น้องเบิงปลา ปลาหลงหลงแต่ว่าเห็บก็หลายหลายแม่ พี่น้องเบิงเห็ดไข่มุก ออกเป็นหมู่บ้านเลย ออกหลายหลาย ถือสองดอกพี่น้องก็บริทายคลิปคนนึกว่าสิมีดอกเดียว เอาแค่นี้พอ อืม เอาแค่นี้พอ ปาดขาเห็ดดอกนี่ไง คือยาวคักยาวแน่แท้ ปาดขา ปาดพี่น้องจะเห็นน้ำข่อยบ่ดอกนั่น ปาดเพิ่นอยู่ลึกปานนี้เขาก็ยังแนมเห็นเพิ่นอยู่ เออเออเออ ปืด ปาดคืองามแท้ ฮึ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  ปาด ดอกงามค่ะพี่น้อง อืม อย่างงามเลย ปาด ดอกใหญ่คัก โอ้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 ยตัวยังไม่บินใส่ปากคนเนาะบัดเนี่ย ไปแต่งบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย ก็เจออีกอยู่สองดอกพี่น้องก็สิไปเอากันอยู่สิตัดขา โอ้ย นอนนอน อืม ก็ได้เต็มตะกร้าแล้วได้พี่น้องเบิ้ง หล่นเป้เขาแล้ว ก็สิออกจากป่าแล้วได้บาทเนี่ย ดอกนี้ก็งามงามพี่น้อง เอา เอาไปฝากคนแถวบ้าน เห็ดไข่มุกดอกง่ายใหญ่ เห็ดไข่มุกนี่จะดอกงามๆ จะเป็นหลายเนาะเห็ดไข่มุกนี่ กลับบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยออกจากป่าก่อน วันนี้ก็เข้าป่าสองรอบคือเก่าเลยพี่น้อง ได้จนว่าเต็มเป้หาบเอ้ยสะพายบ่ไหวเลยพี่น้องเบิ่ง บักหลายคักเลย งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย คอยสิออกจากป่าแล้วพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเด้อ เจอแล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้ม เอาเห็ดมันปูไปฝากพ่อใหญ่จักหน่อยกัน ข่อยบ่มักเก็บเด้อพี่น้องเห็ดมันปูนี่ เก็บยามใดเละยามนั่น ดอกหน่อยไหม เก็บนิดๆหน่อยๆ ปาดดอกนี่ เพิ่นเผาแล้วพี่น้องปล่อยเพิ่นไว้นี่ละ ปาดเห็ดผึ้งเลือดดอกนี่ เอาได้บ่น้อ เอาได้หรือเปล่า เอาได้อยู่พี่น้อง ค่อยเอา ตัดขานำ เก็บยามได้มูลอุ่ยปุ๋ยยามไหนพี่น้องเห็ดมันปูนี่ เก็บไปให้พ่อใหญ่อัน จักเล็กจักน้อย ดอกนี้งามงาม ปาดพี่น้อง เห็ดมันปูยักษ์ เออ นี่ ปาด ดอกใหญ่แท้เนี่ย อู้ ตั้งเธอเลยอยู่หมองเดินเดินนี่พี่น้องเห็นบ่ งามคัก อืมขา ปาดขานางงาม ขาเห็ด แตกเบิด เห็ดขาดน้ำ เห็ดผึ้งหวานขาดน้ำ ดอกนี้น้อยหนึ่ง เห็ดผึ้งหวาน เฒ่าแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เสียงยุง เสียงยุงมิ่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 ง ปาดสองดอกนี่ แต่ว่าข่อยบ่เอาหรอกว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เกิดจังได้มาเกิดติดหากใหม่ โอ้ย เอาบ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ยบ่นอน ตัดออกไปเยอะแล้ว โอ้ยนอนกิน อุ้ยทาก เห็ดผึ้งเลือด โอ้โอ้ ตัวยังล่ะเนี่ย ติดหากใหม่ไหม เสียงนกฮ้อง พี่น้องข่อยได้เฮ็ดหลายเติบอยู่เด้ แต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายคลิป เพิ่นบ่งามแหม เฮ็ดบ่ค่อยงามเขาก็เลยบ่อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งป่าไปก่อนเด้อซั่น อืม เอาได้บ่น้อบาดเนี่ย อุ้ยบ่นอน ใช้ได้อยู่พี่น้อง ใช้ได้อยู่